ขออนุญาตท่านประธานว่าผมเองก็ทำหน้าที่ในฐานะประธานกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา ติดตามการชุมนุมในสภามาตั้งแต่เป็นประธานตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง ผมสอบทุกม็อบอะครับไม่ต้องห่วงแล้วผมก็ติดตามอยู่ครับ ก็มีเหตุ
ท่านเข้าเรื่องเลยครับครับ
เล็กน้อยครับไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลก็ขอท่านประธานเพื่อ ดำเนินการประชุมต่อไปได้นะครับเพราะว่าถ้า ถ้าเรากังวลแล้วนั่นก็ต้องปิดการประชุมแล้วผมก็คิดว่าเราเดินมาได้วันนี้แหละครับแล้วก็
ครับตอนนี้ถึงคิวท่านไงครับผมเชิญท่านครับ
ท่านอาจารย์จรกับคณะก็ ก็เสนอเข้ามาแล้วนะครับก็จะขอ
ครับ
เอ่อว่าเรียนว่าเรื่องที่ร่างของยติที่เจ็ดของไอลอนนะครับท่านประธาน ผมผมเองก็เรียนว่าผมเนี่ยสนับสนุนการเสนอกฎหมายของภาคประชาชน และผมคิดว่าสิ่งสำคัญ ที่เราทำมาตลอดคือการมี กฎหมายที่พยายามนะครับและผมเองเนี่ยเคยหลายเรื่องที่จะพยายามให้ภาคประชาชนนั้นทำกฎหมายได้สำเร็จรวมถึง เคยเป็นประธานคณะกรรมาธิการ พิจารณาพระราชบัญญัติองค์กรอิสระคุ้มครองผู้บริโภคเสียด้วยซ้ำ เสียดายว่ากฎหมายซึ่งใช้เวลา สิบสี่ ปีในการยกร่างในการรวบรวมรายชื่อตกไปในสมัยรัฐบาลหนึ่งเพราะเมื่อวุฒิสภา ผ่านและแก้กฎหมายที่เป็นประโยชน์กับประชาชนมาก สภาผู้แทนราษฎรขณะนั้นไม่เห็นด้วยก็ตั้งกรรมาธิการร่วมขึ้นมาพิจารณาจนแล้วเสร็จ สภาก็ดองไว้จนกระทั่งยุบสภาไปก็เสียดายนะครับวันนี้ภาคประชาชนก็มาเสนอกฎหมายเข้าสู่สภาอีกเช่นกันแต่เป็นกฎหมายสำคัญครับแม้ผมจะให้ความ สนใจและชื่นชมอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่าด้วยความเข้าใจครับว่าท่านเองก็ ไม่ได้เป็นนักร่างรัฐธรรมนูญ ไม่ได้เป็น นักกฎหมายนิติบัญญัติ ซึ่งก็ต้องเรียนว่า รัฐธรรมนูญนั้นเป็นกติกาสูงสุดใช้กับคนทั้งประเทศ สภาเองวุฒิสภาก็มีข้อบังคับของวุฒิสภา สภาผู้แทนก็มีข้อบังคับของสภาผู้แทนราษฎร รัฐสภาก็มีข้อบังคับ ของรัฐสภา เช่นกันครับการเสนอร่างกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผม แม้จะมีความชื่นชมในความฝัน ว่าท่านมาไกลมากเลย จากการเสนอร่างพระราชบัญญัติทั่วไป หลายฉบับที่พยายามให้ภาคประชาชนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์กรคุ้มครองผู้บริโภคเรื่องน้ำเรื่อง อะไรต่างๆเรื่องป่าชุมชนวันนี้ท่านมาถึงขนาดร่างรัฐธรรมนูญ แต่ให้ความเห็นชอบไปไม่ได้ แล้วผมก็ต้องขอโทษว่าผมทำลายความฝันในสิ่งที่มันอาจจะเกิดเกิดจากการขาดประสบการณ์ และต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่า หนึ่งแสนรายชื่อนั้นอาจจะสูญเปล่าเพราะว่ามันเดินกระบวนมาผิดช่องผิดทาง ที่ผมต้องเรียนด้วยความเคารพแล้วก็ไม่สามารถโหวตให้ได้เนี่ย เพราะเรื่องนี้มันขัดรัฐธรรมนูญจริงๆครับท่านประธาน ความฝันอันนี้ท่านต้องไปสานต่อวันหน้าจะฝากสภาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญบางเรื่องบางราวก็ว่าไปที่ผมต้องสรุปอย่างนี้แล้วก็ต้องเรียนต่อที่ประชุมว่าไม่สามารถโหวตให้ได้นั้นมีหลายประเด็นที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาและถ้าโหวตร่วมไปกับ ร่างที่หนึ่งของพรรคร่วมฝ่ายค้าน ญัตติที่สองของพรรคร่วมรัฐบาล ถ้าเหมารวมกันเป็นร่างของไอลอเป็นญัตติที่สามด้วยซึ่งก็มีสมาชิกบางพรรค ก็บอกว่าจะไม่ร่วมโหวตแล้ว ผมก็บอกว่าถ้าโหวตเข้าไปรวมกันสามอันเนี่ยมันอาจจะตกทั้งหมด ในชั้นศาลรัฐธรรมนูญ ด้วยเหตุอะไรครับท่านประธานครับด้วยเหตุที่ผมเรียนว่าตั้งแต่ต้นก็คือว่า ประการแรกเนี่ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งอยู่ในรายงาน ของคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญก่อนรับร่างเนี่ยนะครับก็ชัดเจนแล้วผมก็รายงานต่อท่านประธานและที่ประชุมไปแล้วว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยการยกร่างใหม่ทั้งฉบับนั้นกระทำไม่ได้ และผมเองกับท่านสวสสไพบูลย์เนี่ยก็ ยื่นต่อรัฐสภาเพื่อจะส่งไปศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่าอำนาจในการที่แก้ไขรัฐธรรมนูญโดยยกร่างใหม่กระทำไม่ได้ ซึ่งอันนั้นก็ว่ากันในบทต่อไปแต่สิ่งสำคัญคือ ถ้าท่านศึกษาให้ดีตั้งแต่ต้นเนี่ยจะพบว่ามาตราสองร้อยห้าสิบห้าเนี่ยระบุว่าการ จัดทำรัฐธรรมนูญใหม่โดยการยกร่างใหม่เนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้ให้ไว้มันเป็นกติกาครับ เมื่อกติกามันมีปัญหาเนี่ย ท่านก็ต้องแก้รายมาตราอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่ง ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยผมคิดว่า เรื่องนี้ถ้านำไปรวมกับญัตติของพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านอย่างที่เรียนแล้วจะทำให้ทั้งสามร่างตกรวมกันไปด้วยเนี่ยอันนั้นก็เป็นข้อกังวลข้อที่สองนะครับเพราะเข้าใจว่าอาจจะมีสสสวบางส่วนช่วยกันรับร่างเพื่อเดินหน้ากันไปผมก็ไม่ติดใจเพียงแต่ว่าถ้าเอาร่างไอลอเข้าไปรวมด้วยเนี่ยมันจะตกเพราะอะไรครับเพราะในร่างไอลอเนี่ยครับด้วยท่านอาจจะ ไม่ใช่นักนิติบัญญัติแล้วก็ไม่ใช่อาจจะไม่ได้อาศัยกฤษฎีกาช่วยในการยกร่างรัฐธรรมนูญเพราะท่านระบุหลักการไว้สิบเอ็ดข้อ เป็นหลักการอันสำคัญซึ่งเพื่อนสมาชิกหลายท่านได้บอกแล้ว แล้วมันเป็นหลักการที่มัน ไม่สามารถไปแก้ได้ครับถ้าเกิดรับร่างหลักการไอลอเป็นร่างหลักการที่หนึ่ง ท่านเขียนว่าอะไรครับแก้ไขเพิ่มเติมแห่งราชอาณาจักรไทยเพื่อรื้อถอนอำนาจของ คณะรักษาความสงบแห่งชาติลดความขัดแย้งทางการเมืองและโอกาสกลับเข้าสู่ประชาธิปไตยโดยประชาชนมีส่วนร่วมดังต่อไปนี้ อันนี้มันไม่ได้ใช่หลักการครับมันเป็นเหตุผลถ้าท่านจะไปใส่เหตุผลผมไม่ติดใจแต่พอท่านใส่หลักการแล้วมันมีเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองห้าหกซึ่งทำให้สสรยกร่างใหม่ทั้งฉบับ อันนั้นเป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับยังมีอีกสิบเรื่องที่ท่านไปเขียนยกเลิกความในมาตราหกสิบห้า แปดสิบแปด สองร้อยสาม สองร้อยสิบเจ็ด ยกเลิกหมวดสิบหกการปฏิรูปประเทศตัดยุทธศาสตร์ชาติแก้ไขระบบบัญชีว่าที่นายกตัดข้อความบังคับคณะรัฐมนตรีต้องแถลงนโยบายให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติตัดข้อความ ให้เรื่ององค์กรปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษแก้ไขเพิ่มเติมหลักเกณฑ์อันนี้ก็เลิกต่อสองห้าหกยกเลิกที่มาสวยกเลิกกระบวนการสรรหาในองค์กรอิสระและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ให้เริ่มตุลาการริเริ่มตุลาการสรรหาใหม่และกกตใหม่จัดทำรัฐธรรมนูญหมวดสิบเจ็ดใหม่ทั้งฉบับพวกนี้ครับเป็นหลักการที่ไม่สามารถเอามารวมกับสองญัตติที่ผมเรียนได้เลยเพราะมันจะเป็นหลักการที่ผมก็กราบเรียนแล้วว่ามันมีข้อบังคับ ของรัฐสภามันมีข้อบังคับ ของแต่ละสภาที่ต้องดำเนินกระบวนการวิธีในสภาเช่นนั้น บ้านเมืองมีหลักการครับมีกติกาผมเข้าใจครับว่าท่าน อยาก ที่จะให้ความฝันเป็นจริงไม่ว่าจะได้รับทฤษฎีทางความคิด ที่ว่า จะสร้างวัฒนธรรมใหม่ ต้องทุบทิ้งแล้วสร้างใหม่ในยุคเราหรือไม่ก็ตามตามที่มีการขายฝันกันอยู่ แต่การที่ล้มรัฐธรรมนูญทั้งฉบับแล้วร่างใหม่โดยมีข้อติดเข้ามาด้วยหลายเรื่องเนี่ยเป็นข้อกังวลที่ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาอันนี้คือประการถัดมา ส่วนประการที่สำคัญแล้วท่าน ผู้พิพากษา ศาลฎีกา ท่านฝากผมมาว่าให้ช่วยทวงถามในสภาด้วย คือเรื่องของการที่ท่าน เป็นองค์กรที่รับเงินจากต่างชาติ ผมต้องกราบเรียนว่าด้วยความเคารพครับผมก็เป็นสื่อมวลชนเก่าแล้วก็รู้จักกับ เอ็น จี โอ เยอะก็ทราบว่า เอ็น จี โอ ไทยนั้นมีความจำเป็นต้องรับเงินจากต่างประเทศเพราะว่าคนไทยนั้นอาจจะชอบบริจาคให้วัดให้โรงพยาบาลแต่ไม่ค่อยได้มอบบริจาคให้กับองค์กร เอ่อ เอ็น จี โอ แต่ท่านทราบไหมครับว่ามันเกิดปัญหาทางกฎหมายและผมไม่แน่ใจว่าพรรคการเมืองที่จะโหวตให้กับร่างท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหานำไปสู่กรณีหลายเรื่องซึ่งจะกล่าวในต่อไป ผมตรวจ ดูในวิกิพีเดียตั้งแต่ต้น ทันทีที่สนใจว่าท่านจะเสนอร่างกฎหมายผมพบว่า ท่านรับเงินจากองค์กร ที่หนึ่งคือ Open Society Foundation ซึ่งอันนี้ท่านระบุไว้ในวิกิพีเดียชัดเจนครับไปตรวจดูได้ในเว็บไซต์ ได้รับทุนที่สองจาก เอช บี เอฟ หรือ Heinrich Böll Stiftung Stiftung นะครับและอันที่สามที่สำคัญครับ รับจาก เอ็น อี ดี National Endowment for Democracy ซึ่งเป็น องค์กรที่รับเงิน ของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกา อันนี้เป็นหน่วยงานที่ บางพวกเขาก็เรียกว่าเป็น ซี ไอ เอ ภาคพลเรือนก็แล้วแต่นะครับแต่อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่มีส่วนสำคัญที่ผมคิดว่าจะเข้าไปสู่ส่วนกฎหมายที่ผมต้องเรียนให้ท่านประธานและที่ประชุมทราบ สี่คือ Fund for Global Human Rights และห้า American Jews World Service หรือที่หลายคนบอกว่าเป็นกองทุนของจอร์จโซรอสซึ่งท่านอดีตประธานศาลฎีกาท่านฝากมาถามว่า กรณีนี้เนี่ย ท่านรับแล้วไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกฎหมายในประเทศเนี่ยมันจะทำให้เกิดกรณีที่ตั้งข้อสังเกตไว้ดังนี้ครับ ไอลอเป็นองค์กรที่ประกาศชัดเจนและท่านก็ยอมรับนะครับว่ารับเงินสนับสนุนจาก Open Society Foundation ซึ่งเป็นของจอร์จ โซรอส พ่อมดการเงินที่เคยโจมตีค่าเงินบาทในประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และไอลอก็ยอมรับว่าเป็นความจริงในเรื่องเงินนะครับ ประประเด็นก็คือว่ารัฐธรรมนูญไทยเป็นกฎหมายสูงสุดของชาติองค์กรที่รับเงินสนับสนุนจากต่างชาติเพื่อดำเนินกิจกรรมทางการเมืองในประเทศไทย สามารถเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญได้หรือครับ นี่เป็นประเด็นสำคัญครับ เพราะอะไรครับ อย่าว่าแต่ว่าเสนอรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเลยนะครับ ท่านยัง มีส่วนที่จะทำให้เกิดปัญหาหลายเรื่องในร่างรัฐธรรมนูญที่เขียนมาเนี่ย ไม่ว่ารัฐธรรมนูญก็ดีไม่ว่าเรื่องถ้าเราเอาเงินอุดหนุนของประเทศไทยไปสนับสนุนเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชาเวียดนามแล้วบอกให้แก้รัฐธรรมนูญประเทศเขาเนี่ยทำได้ไหมหรือแม้กระทั่งย้อนกลับไป แก้รัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกาที่เป็นคนให้ทุนหรือจอร์จโซรอสเองเนี่ยทำได้ไหมทำไม่ได้ครับ ที่ผมบอกว่ามีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายในการที่จะโหวตผ่านให้ท่านเนี่ย เพราะอะไรครับเพราะในมาตรา เจ็ดสิบสี่ ของพรบประกอบรัฐธรรมนูญพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เกิดจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เขียนไว้ว่า ห้ามมิให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกรับเงินบริจาคทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากบุคคลไม่มีสัญชาติไทยนิติบุคคลต่างประเทศที่ประกอบธุรกิจกิจการหรือสาขาอยู่นอกราชอาณาจักร นิติบุคคลที่จดทะเบียนราชอาณาจักรโดยไม่มีสัญชาติไทยคณะนิติบุคคล หรือบุคคลที่รับทุนหรือเงินอุดหนุนจากต่างประเทศ ที่ผมกราบเรียนนี้ผมเข้าใจในความบริสุทธิ์ใจท่านบอกว่า ท่านให้สัมภาษณ์มาตลอดว่าไม่ได้รับเงินมามีวัตถุประสงค์อะไรเลยครับผมเองเนี่ยเคยเป็นนายกสมาคมนักข่าว มียูเซดจะมาให้เงินมีหลายคนจะมาให้เงิน มีเป้าหมายทั้งนั้นให้เราทำอะไร ทีนี้เป้าหมายที่ผมเนี่ยพยายามจะเอาใจช่วยท่านเนี่ย ด้วยความที่เข้าใจ นะครับอยากช่วยภาคประชาชนทำกฎหมายแต่เรื่องนี้ใหญ่เกินตัวครับ ท่านกำลังรื้อรัฐธรรมนูญด้วยเงินสนับสนุน ของ สหรัฐอเมริกา หลังการปฏิวัติ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผมเคย ถูกเชิญไปคุยที่สหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาบอก คุณมาล้มรัฐธรรมนูญของฉันทำไม ผมบอกให้นี่มันรัฐธรรมนูญประเทศไทย นี่ครับ พวกเขาคิดว่าจักรวรรดินิยม ทุนสหรัฐอเมริกาบางส่วนคิดว่าประเทศไทยเป็นอาณานิคมเหรอครับ ซึ่งผมก็ไม่ก้าวล่วงนะครับแต่ผมคิดว่าสิ่งนี้จะนำมาซึ่งปัญหาเพราะอะไรครับว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยยังห้ามไม่ให้พรรคการเมืองหรือนักการเมืองรับเงินจากต่างชาติชัดเจนไม่ว่าวิธีการอย่างหนึ่งอย่างใด หลักการนี้เป็นหลักการสำคัญเพื่อป้องกันการถูกแทรกแซงและครอบงำจากต่างชาติ เพราะฉะนั้น นอกจากนั้นเนี่ยเรื่องนี้ พรรคการเมือง ที่ จะไปโหวตให้ ผมห่วงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อนผม ถ้าท่านจะโหวตให้กับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ แล้วผ่านไปแล้วถูก มีผู้ยื่น ว่าร่างแก้ไขฉบับนี้ที่ท่านโหวตให้นั้นเป็นการถูกแทรกแซงจากต่างชาติหรือการครอบงำการเมืองไทย มันเป็นการขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ และนำไปสู่ การยุบพรรคในที่สุด ผมก็เพียงแต่แค่เป็นห่วงเรื่องนี้เพราะมันอันตรายอย่างยิ่งนี่คือประการถัดมา ส่วนที่เหลือนะครับก็เป็นเรื่องที่เกิดปัญหาจากการที่ยกร่างแล้วก็ มีความสำคัญตรงที่ว่าท่านอาจจะขาดประสบการณ์ซึ่งผมคิดว่าจะให้กำลังใจนะครับในวันหน้าจะได้ทำกฎหมายภาคประชาชนในเรื่องอื่นๆอีก แต่ว่ารัฐธรรมนูญนั้นใหญ่เกินตัวจริงๆ ผมก็ขอเรียนว่า ท่านเขียนไว้หลายเรื่องแล้วผมก็สงสัยว่าเอ๊ะการที่ท่านเนี่ยขอแก้ไข แล้ว ยกเลิกพรบประกอบรัฐธรรมนูญ เจ็ดฉบับ ทำไมยกเลิกเจ็ดฉบับครับ ทำไมไม่ยกเลิกสิบฉบับ ท่านมีประเด็นปัญหาอะไรซ่อนไว้หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทำไมไม่ยกเลิกด้วย ท่านยกเลิกพรบประกอบรัฐธรรมนูญปปช ตรวจเงินแผ่นดินผู้ตรวจการแผ่นดินกรรมการสิทธิมนุษยชน สว ศาลรัฐธรรมนูญกกต ท่านไม่ยกเลิกพรบพรรคการเมืองทำไมอะครับมีเพื่อนพรรคการเมืองขอไว้หรือเปล่าครับ หรือมีพวกการเมืองที่เกี่ยวข้องไม่ยกเลิกพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยสสแล้วครับ ผมเลยสงสัยว่าทำไมท่านยกเลิกเจ็ดทำไมไม่ยกเลิกสามนี่คือปัญหาที่ถัดมาคือที่ผมต้องสงสัยและถามว่าท่าน ยกเลิก อย่างนี้เพราะอะไรและทำไมไม่ยกเลิกอีกสาม ถัดมาท่านสมาชิก ท่านคำนูนพูดแล้ว และผมก็เห็นด้วย ว่าการยกเลิกพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยปปช นั้นสำคัญมากครับท่านอาจจะบอกไม่มีเจตนาในการที่จะไปทำให้ใครหลุดคดีแต่ท่านทราบไหมครับว่ามันทำให้คนเหล่านั้นหลุดคดีจริงๆ เหตุผลเพราะอะไรครับ การยกเลิกพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญซึ่งผมอ่านไปแล้วในสภาเมื่อตอนกลางวันแต่จะบอกซ้ำครับเพราะว่าวันท่านท่านไม่ได้เข้ามานั่งในสภา มาตราเจ็ดในการดำเนินคดีอาญาตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ถ้าผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยหลบหนีไปในระหว่างถูกดำเนินคดีหรือระหว่างการพิจารณาคดีของศาลมีให้นับระยะเวลาที่ผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยหลบหนีรวมเป็นส่วนหนึ่งของอายุความและเมื่อได้พิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษจำเลยถ้าจำเลยหลบหนีไประหว่างต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษมิให้นำบทบัญญัติของประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบแปดมาใช้บังคับมาตราเก้าสิบแปดก็คืออายุความต่างๆ ท่านยกเลิกพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยปปช คดีที่เคยสะดุดหยุดลงและไม่ให้รับอายุความทั้งหลบหนีและที่ตัดสินแล้ว ท่านเชื่อไหมครับว่า มีคนได้วัตถุประสงค์อานิสงส์ ที่อยู่ต่างประเทศ จำคดีที่ ฟ้องคดีศาลฎีกาแผนกคดีนักการเมือง บางคดีเกินสิบห้าปีแล้วครับ หมดอายุความทันทีครับกฎหมายเป็นคุณ ท่านกำลังเจตนาดี แต่ท่านกำลังส่งให้ผลที่เกิดมาคือ ท่านต่อสู้เพื่อประชาชนแต่กำลังช่วยนัก การเมืองทุจริตที่หลบหนีคดีไป รัฐธรรมนูญฉบับนี้ อาจเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงที่คนอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามแต่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้ เป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่ช่วยในการจัดการคดีทุจริตได้ดีมาก ท่านกำลังล้มรัฐธรรมนูญซึ่งทำให้ผมสงสัยว่า มันส่งผลต่อเนื่องการล้มพรบประกอบรัฐธรรมนูญไปในที นั่นคือปัญหานะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนว่าที่ต้องลุกขึ้นมาให้กำลังใจและก็ยืนยันว่า ให้กำลังใจท่านต่อไปแต่ไม่สามารถดำเนินการโหวตเห็นชอบร่างของไอลอได้ นั้น เพราะผมจำเป็นต้องทำหน้าที่ ในฐานะสมาชิก รัฐสภาที่ได้ปฏิญาณตนต่อสภาแห่งนี้แล้วว่า จะ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนรักษาไว้และปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญซึ่ง รัฐธรรมนูญนั้นเขียนไว้ชัดเจนว่า ในมาตราห้าทับรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศบทบัญญัติใดข้อบังคับใดการกระทำใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญบทบัญญัตินั้นกระทำและบังคับใช้ไม่ได้ที่สำคัญครับมาตรา สี่สิบเก้า ถ้ามีข้อกรณีกล่าวหาและสงสัยว่าเหตุใดที่ท่านไม่เขียนเรื่องความชัดเจน ในการยกเว้นที่จะไม่ยุ่งมาตราในหมวดหนึ่งถึงหมวดสองมาตราหนึ่งถึงยี่สิบสี่ในเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ตามที่ญัตติของพรรคร่วมฝ่ายค้านและพรรคร่วมรัฐบาลเขาเขียนไว้เนี่ย มันไปสอดรับกับสิบข้อปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเราก็กังวลอีก นั่นหมายความว่าต่อไปก็อาจจะมีคนสงสัยว่าการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขกระทำไม่ได้ตามมาตราสี่สิบเก้าอันนี้ก็หมายความว่าถ้าการรับร่างนี้ไปก็อาจจะโดนกรณีนี้อีกเพราะฉะนั้นผมจึงขออนุญาตท่านประธานกล่าวสรุปตอนท้ายว่า ผมขอใช้หน้าที่ปวงชนชาวไทยตามมาตราห้าสิบ วงเล็บหนึ่งคือพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดตามมาตราห้าสิบอนุสามไม่สามารถ รับร่าง ไอลอที่ท่านอุตส่าห์ไปรวบรวมรายชื่อมา เสนอต่อสภา ได้ในครั้งนี้ ขอบขอบพระคุณครับ